เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลถือศีลกินเจ ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมอบเงินบริจาคช่วยเหลือโรงเจ พร้อมด้วยนายปรีชาทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี และคณะ ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี และ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมพิธีเปิดและมอบเงินบริจาคช่วยเหลือโรงเจในครั้งนี้ด้วย ณ โรงเจเชงเฮงตั๊วสุพรรณบุรี
下本来发黑，苏丹那丹塞，那么西杰里多，一梦阿列婆卢杰提斯过来，林陀婆那摩那来金斯西里摩诃本多萨美娑婆诃达多，苏本阿斯云，萨婆萨多那摩婆萨多那摩婆揭摩发特多丹斯塔。